สวัสดีครับเพื่ๆทุกคนครับกลับมาอยู่กับการแข่งขัน Starcraft นะครับกับ Super Match นะครับผมในเซตแรกอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่3กับโซคีปะทะมินิครับผมโซคีนะครับอยู่ในส่วนของบูเซิร์ก Starcraft หนึ่ง This is one of the maps where you know, it's a little bit before the time that StarCraft 2 maps got kind of standardized in terms of well, base layouts. and... It's funny, I was doing a little history lesson. You know, it's a, a little bit under a decade for them to start to make maps in StarCraft 1 correctly, where Protoss could fast expand. And I forgot that we literally had to do this also in StarCraft 2, where I'm like, we don't know how to make maps again. <laughs> like, You're making this with an entrance that's too big? expand. m นี่นี่พื้นฐานนั่งเดิมคือเป็นนักแข่งจากสตาร์ครับหนึ่งนะครับส่วนโซคีฮะเป็นนักแข่งสตาร์ครับสองครับต้องมาสลับเล่นเกมที่ตัวเองโปรต้องบอกว่าสลับภาคกันเล่น กูจะโซคีความสำเร็จล่าสุดย so ้อนกลับไปปีสองพันสิบหกเลยครับได้แค่ที่สองนะโอริโมลีครับเราเป็นโอริโมลีแค่ระดับวีกเองอ่ะคือประมาณไมเนอร์ครับทัวเทียประมาณไมเนอร์ ระดับเม <The best S 1> เจอร์ที่ใหญ่สุดคือได้3ดกับ4กกร่วมครับนี่นะย้อนไป2016เลยครับไทยเป IEM อ็นะสีสันที่สิบครจัดที่ไทยไปอันนั้นคือเมเจอร์สุดท้ายที่แกใกล้เคียงที่สุดแล้วเข้าไปลึกที่สุดแล้วครับสำหรับโฟกี้ครับในส่วนของมินินะฮะกับการมินิเนี่ยเลได้ว่ากวาดเรียบมินิครับในสตาร์ค a f t หนึ่งนะครับเขาคือท็อปทรีเลยฮะตอนนี้ครับล่าสุดก็เพิ่งไปหวด ทัวร์นาเมนท์ที่ชื่อว่าเม Major Poly นะครับผมของปลายปีที่แล้วอันนี้ได้ที่หนึ่งเลยนะ ก็เป็นทัวร์ระดับเมเจอร์ครับส like ่วนระดับพ yeah. ีเมียร์เนี <t <t ่ยก็คือ AFL อ่าทางฝั่งสตาร c คร2อ่ะเขาจะมี GSL ที่เราดูกันอยู่ประจำและที่ผมพูดว่าอยากพาก AFL AFL แล้วตอนแรกดูเหมือนจะได้แล้วสุดท้ายดิวก็ล่มไปเนี่ยจะเป็นระดับพีเมียร์ของทางฝั่ง Star Cup 1ซึ่งโซคิาขอภัยมินิมินิเนี่ยได้ที่2มา แล้วก็เมเจอร์โปลีเนี่ยโอ้แกมเหมาที่1นึ่ยาวๆเลยครับผม a f l แกเคยได้แชมป์ด้วยนะเออเคยได้แชมป์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าว่ากันตามชื่อชั้นว่ากันตามฝีมือเนี่ยถ้าผมว่าจับโซคีไปเล่นสตาร์คราฟหนึ่งมินิน่าจะเป็นต่อแต่เนี่ยมาสลับกันมินิต้องมาเล่นสตาร์คราฟสครับใช้ยูนิตแบบสตาร์คราฟสครับผม ก็อย่าต้องมารอดูกันแต่เขาเล่นเผ่าเดิมนะโซคียแกเป็นโปรเพเยอร์สตาร์ครับสองเซิ์อยู่แล้วแต่ตอนนี้ต้องไปเล่นยูนิตของสตาร์ค1ับหนึ่งและจังหวะนี้ยังไงเสียไพลอนไปแล้วครับเจอสวิตลิงฮะของทางฝั่งโซคีเข้ามาป่วนป่วนเอาไว้ เรนรู้ยูนิตครับมินิแต่ถามว่าเขาเล่นไหมผมว่าเขาเล่นอยู่แล้วแหละแต่ความคล่องหรือว่าความคุ้นชินอาจจะไม่เท่าเกมที่เขาเทิร์นโปไงเอออันเนี้ยผมว่าเล่นอยู่แล้วสาย RTS เขาเล่นุเกมโอเมเล่นดูเกมอ่ะใช่ไหมายจังหวะนี้โซคีครับเข้ามาได้ไป6 w เว k ร์เกอร์แล้วก็ได้เซนอุ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้วะมีเข้ามาเจอไฮดริลิกครับไล่ออกไปคืออย่าเพื่อนเเข้ามาแล้วจะไม่ทราบเขาเรียกว่าดุยกีของนักแข่งขันเนี่ยผมก็ทำกันบ้านมาให้ครับผมก็คือง่ายๆเท่าทกการกันแค่ achievement เน,เนี่ยมีนี้นำโด่งเลยแต่ทีนี้มาเล่นใน ยูนิตที่ตัวเองไม่ได้คุ้นเคยไงเดี๋ยวต้องมารอดูสำหรับทั้งคู่ว่าใครจะปรับตัวได้ดีกว่ากันแต่ก็ต้องผมว่าโซคีจะได้เปียบนะไม่ใช่มินีได้เปียบผมมองว่าโซคีได้เปรียบเพราะว่าอย่างน้อยเอนจินอะมันเป็นเอนจิน s ตาร์คร f t สองับระบบคุณภาพออฟไลท์อะไรทั้งหลายอย่างมันมันมันคุ้นชินกว่าเหมือนที่ผมกลับไปเล่นเนื้อเรื่องสตาร์คร f t หก็เวอร์เหมือนกันนะ มันจะไม่เหมือนผมนั่งเล่นเนื้อเรื่องสตาร์คราฟสองอะเออนคนละรสชาติเลยนี่น่าจะเป็นความได้เปรียบครับ <c oughs> ของผู้เล่นสตาร์คราฟสปัจจุบันครับอย่างโซโคีที่เล่นเซิร์ฟอยู่นะตอนนี้เปิดสามแฮชไปแล้ว จังวันนี้มินิครับเล่นเป็นฟินิก์ครับผมแต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดของผู้เล่น Starcraft หนึ่งคือไมโ,โครระดับปีศาจพอ,อทุกอย่างแมนนวลไงเออ พอแมนนวลแล้วมันมีพวกคุณภาพออฟไลน์มาให้การกูุปปิ้งดีๆแล้วถ้าเขาเรียนรู้ไปอ่ะ APM เขาก็เท่าเดิมเหรอครับเพราะฉะนั้นความโหดอยู่เหมือนเดิมเหมือนการดอกหนอนอะในแมทแล้วๆมาเราพอจะเห็นภาพคอมเข้าๆของมินิแล้วครับ แต่แกมก็ไม่ได้เลือกเล่นยูนิตอย่าง d i s r u p t o r นะอันนี้น่าสนใจและคอมที่เขาเล่นน่ะแปลกมากๆเลยเพราะว่าเราจะไม่เห็นเมตาเนี่ยในการแข่งขันทั่วไปครับที่สแปมเซนที่มาเยอะระดับนี้เฟนิกอาจจะเห็นบ้างเออฟินิก์ฟนิกอะในคอมประมาณนี้อาจจะมีให้เห็นครับตรงนี้เข้ามาโฉบฮาราลสได้ไปอีก7เวอร์เกอร์แล้วก็ไม่รอดอูนี่ฮะสปอร์คอลเลอร์ครับ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นไฮเดลิกว่ะคลาสสิกไฮเดลิกกำลังมาถ้าดูจากซับพายเนี่ยแล้วถ้ามันเป็นเอนจินปัจจุบันเป็นสตาร์ครา t 2ทังคู่นี่หูหนักเลยครับเซิร์ฟผมบอกเลยว่าเซิร์ฟหนัก ซัพพลายตามโพโตอครับแต่พอมันเป็นสตาร์ครับหนึ่งอ่ะเราไม่มีข้อมูลไงผมก็ไม่มั่นใจก็ไม่กล้าฟันว่าแบบมันได้เปรียบอรือสีเปรียนนะก็ดูไปตามเกมนะประทะไม่ได้เลยครับอันนี้ยูนิตเคานเ,เตอร์กันอย่างบบเห็นได้ชัดอ่าแต่ความคลาสสิกเปิดแฮชคู่ตลอดเห็นป่ะ อันนี้คือการโซโคีเขาทำกันบ้านเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่มีควีนมาสปอลาว่าไม่สามารถปั๊มหนอนได้นั่นเองไม่ต้องใช้คำว,ว่าหนอนปั๊มตัวอ,อ่อนไม่สามารถปั๊มตัวอ่อนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้แล้วก็จะเร่งในส่วนของการสร้างยูนิตก็คือการสแปมแฮชอย่างนี้แหละครับเปิดเป็นแฮชคู่แฮชคู่แฮชคู่คคไป h ไ Tech nearing completion It's so interesting to see this matchup pan out with the two different races เขาจะพยายาม force field the ramp อุ้ยนี่น่าสนใจเอาเซนที้มาด้วยครับแล้วก็ดรอปเป็นสล็อตชาร์ตครับแล้วก็วิ่งเข้าใส่แฮชนะไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ามาาินาโรไลน์ครับอุ้ยไฮเดรลิกเดินโคตรเร็วเลยคุณเห็นไฮเดรลิกเดินมาเมื่อกี้โอ้แต่ฟอร์ดฟิลสวยมากๆากฟอร์ดฟิลอย่างนี้ครับงานหยาบแล้วไม่มีลาวเวนเจอร์ไง พอมันเป็นภาคหนึ่งมันไม่มีเลาวนเจอร์ครับเหงาเลยครับโซคีแล้วโอเวอร์อร์ดมาขนไหมเอาโอเวอร์อร์ดมาขนเหมือนจะไม่ได้อัพเหมือนจะไม่ได้อัพครับ <c oughs> เพราะฉะนั้นตรงนี้กวาดไปยาวๆครับสิบสองวอร์เกอร์ผ่าน <c oughs> มีหลุดเข้ามานิดๆหน่อยๆครับทางฝั่งฟินิกก็รับจบให้หมดเลยตรงนี้ต้องไมโครดีๆห้ามให้ไฮเดรลิกเข้ามานะยังไงเอ่ยทางฝั่งเซนทีเอาหลุดไมโครเฉยครับทางฝั่งวินนี่อะไรกันครับนี้ กลายเป็นว่ามินิครับไม่ได้โฟกัสการบล็อกทางถ้าคือถ้าไม่ไม่หลุดเข้ามาเนี่ยผมว่าไปให้หมดเองได้เลยอ่ะค่อยคฟอร์สฟิลฟอร์สฟิลฟอร์สฟิลไปเรื่อยแบบใจเย็นนะโอเคทางฝั่งโซคีก็แก้วิกฤตกลานมาได้ครับแต่ก็จ่ายเวอร์เกอร์ไปเยอะพอสมควรตเราชาร์จมากันอีกครั้งหนึ่งครับกับฟินิชเนี่เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นผู้เล่นโปรต้ของสตาร์คร f t 2ที่เป็นผู้เล่นปัจจุบันเล่นคอมประมาณนี้แน่นอน ช่ไหมโอ้เก็บกินไฮดรอลิกไปได้ครับแต่ยังไงเอ่ยตรงนี้วาร์ปอินมาเติมต่อไหมได้บิ๊กแปดวอร์เกอร์ทางฝั่งเบนี้เคลียร์ไปแล้วครับสิบเอ็ดนาฬกาของแผนที่ครับแล้วตรงนี้กําลังจะมาฟอร์ตฟิลไหมประเด็นคือจะนะโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับอยู่ที่สล็อตสล็อตหลักขุดภูยังมีเอเนจี้อยู่อีกหนึ่งตัวครับน่าจะได้อีกรอบหนึ่งครับแล้วฟอร์ฟิลซ้อนมา แล้วก็พั่มมาเพิ่มอีก2ครับเอเอจีพอที่จะฟอสฟิลหรือเปล่ปาจังหวะนี้จนจเจอเซอร์คลิงปวดมาฟอสฟ,ฟิลได้อีกนิดหนึ่งแต่เจอเซอร์คลิงเข้ามาไล่ในส่วนของเซนทรีครับทางฝั่ง,งโ,ซโซคีก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันก็พยายามจะรักษาบ้านตัวเองเอาไว้ก็เจอฟอสฟิลดักแลมไปก,กันจะเสียหายไฟตรงนี้ครับผมโอ้ยแย่แล้วครับรังรังกำลังจะระเบิดแล้วก็ระเบิดไป ไม่มีแอนิเมชันระเบิดด้วยแล้วดูดิเขาไม่ได้ทำพอเป็นไฮไม่มีเออขึ้นเป็นภาพบักเลยโอ้๊อตถล่มยับยับครับจังหวะนี้ยาวยายาวยาเป็นพอตที่เล่นแบบกองโจ้น่ะก็ไม่สู้กับไฮเดรลิกตรงๆครับพาทัวร์ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เน้นวิร์เกอร์เน้นวิร์เกอร์ครับไมโครอย่างนี้ก็เหนื่อยนิดนึงครับผมทางฝั่งเซิร์ฟ คือชัดเจอโปทตอตเจอวุเล่โปต็อที่เล่นฟีนิก์ได้ระดับเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยนะ ตรงนี้เอาออฟเซอร์มาตรงนี้แก้ในส่วนของพ็อกซี่ไพลอนไปก่อนครับโซคีน่าจะไม่กันแล้วว่าโถมเลยไหมอา์มี่เยอะกว่าครับถ้าโถมมาต้องระวังเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าเขามีเลอเ์คร์แล้วทางฝั่งมินิยูนิตอะที่ชนะเลอเ์คร์ได้มีเพียงแค่ฟินิกครับ ที่เหลือคือเดินเข้าไปให้เลือกเขาเสียบเลยแล้วดูแล้วฟินิกบินผ่านมาแบบนี้โ OMG เขาผูกเอาไว้ดีมากเลยอะโอ้ยไซซอมไซซอมนั่นตัวอะไรอะตาขเหระไม่คุนตะขาบโมเดลใหม่เหรอเฮ้ยตะขาาว่ะ GG เลยครับวินิโอ้ยเจอตะขาบมาใช่ปะใช่แหละแต่มันเป็นโมเดลที่เราไม่คุนตา เป็นทางฝั่งโซคีเซอร์ครับที่เล่นยูนิตจาก StarCraft หนึ่งครับเก็บช้ยไปให้กับทีมเอเอจเอเอเอจเอเอโอ้เอเอะไรด้ืยอโอเคเอจเอเอออกนำมา2ต่อ1เกมนะครับในสุดแรกมาดูกันต่อไปยาวๆ พอตะขาบมาจบตะขาบก็คือบัมพอุดอินเฟสครับขอบคุณเพื่อทุกคนมากนะครับเดี๋ยวก็จะมีทัวร์เนี่ยแล้วก็สลับกับทัวร์ a r War นะทัวร์ของมารุที่มาดุแข่งไปคู่แรกครับผมจะสลับสลับกันระหว่างรอ G S L มาคิกออฟต่อ ยังไงก็ฝากสมัครเมมเบอร์นะครับหรือว่ากด Subscribe กดแล์กดแชร์กำลังใจให้กันได้นะครับผมขอบคุณซปเปอร์แตงซปเปอร์ไลท์มากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนกันนะครับใครพอมีกำลังช่วยเหลือก็ขอบคุณมากๆครับเราเจอกันคู่หน้าครับผมสำหรับ Star ส t a ตาร์ครัฝากแนปมอไว้ด้วยนะครับลิงก์ซื้อของอยู่ในเดสคริปชันนะครับผมเ <the> ข้าไปแวะเวียนเข้าไปดม หรือช็อปอะไรก็กดผ่านลิงก์ข้างล่างก็ได้นะครับ